มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวม
เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะ ช่วงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งวันมาฆบูชา1สัปดาห์ก่อนหน้า วันมาฆบูชาเราเองก็จะได้มา รับฟัง ในสิ่งที่ว่าเราเองต้องทราบในฐานะที่ว่าวันมาฆบูชาเป็นวันหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากสำหรับพระพุทธศาสนาดังนั้นก็จะมีพระอาจารย์สลับสับเปลี่ยนกันมาให้ความรู้ความเข้าใจในเกี่ยวกับความสำคัญของวัน มาฆบูชาสำหรับหลวงพี่เองเนี่ยเมื่อนึกถึงวันมาฆบูชาก็มักจะนึกถึงการเวียนเทียนแล้วก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกๆที่ได้มาสัมผัสกับวันมาฆบูชาก็คือในชีวิตเนี่ยโดยปกติก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องราวของวันสำคัญของพระพุทธศาสนาเท่าไหร่แต่พอได้มา ได้ร่วมเวียนเทียนเนี่ยนะมันจะทำให้รู้สึกว่ามีกิจกรรมที่เราเองได้ทำ ร่วมกับใน กลุ่มบุคคลซึ่งต้องถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกัน แล้วก็ ถ้ามองถึงความสำคัญของวันมาฆบูชาเนี่ย หลายท่านก็มองว่าวันนี้เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงบทธรรม ที่ถือว่าเป็นบทธรรมที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา หรือโอวาทปาติโมกข์นั้นแต่ถ้าเกิดว่าจะพูดมาแบบนี้บางทีก็อาจจะ งงๆกันอยู่สำหรับบางท่านนะเพราะก็เนื่องจากว่าเราเองได้ยินได้ฟังมาว่าในบทธรรมที่ถือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานั้น น่าจะเป็นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ก็สวดกันเป็นประจำอยู่ตรงนี้นะก็ขออธิบายถึงความแตกต่างกันสักนิดหนึ่งแล้วกันว่า ในเรื่องของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วก็โอวาทปาติโมกข์นั้น มีความสำคัญแตกต่างกันอย่างไร ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นถ้าเกิดว่าจะให้สรุปในแบบที่เข้าใจกันง่ายๆในภาษาของคนในยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องบอกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นธรรมนูญ เป็นหัวข้อธรรมใหญ่ที่สุดของพระพุทธศาสนาถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงบทธรรมบทนี้แล้วถือว่าครอบคลุม คำสอนทั้งหมดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ในส่วนของโอวาทปาติโมกข์นั้น เป็นพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสรุปแล้วก็ หยิบยื่นให้กับพระอรหันต์ที่ต้องถือว่าเป็นนักเผยแผ่ ชุดแรกของโลกเนี่ยนะ ชุดแรกของโลกนี้เป็นยังไงเอ่ยก็หมายความว่าถ้าเกิดไม่มีพระอรหันต์ชุดนี้ เราเองอาจจะไม่ได้เป็นพุทธศาสนิกชนอย่างที่เราเป็นอยู่ในทุกๆวันนี้ก็ได้แต่เพราะว่ามีพระอรหันต์ชุดนี้ซึ่งรับนโยบายตรงจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเนี่ยนะว่าให้เอาธรรมะเนี่ยออกไปสู่ใจของมหาชนและพระพุทธองค์ก็ทรงบอกย้ำไว้ว่าเธอจงไปคนเดียวหลายๆทาง อย่าไปทางเดียวหลายๆคนนี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้ นโยบายไว้กับ พระอรหันต์นักเผยแผ่ชุดนี้นะถ้าถามว่าในยุคนี้สมัยนี้มันจะเป็นยังไงก็ต้องบอกว่า ธรรมะ เนี่ยสามารถจะนำไปให้กับผู้คนได้รับรู้ศึกษาได้หลายทางอย่างเช่นว่ามานั่งพูดนั่งคุยกันถกกันในเรื่องของธรรมะนี่ก็เป็นหนึ่งวิธีที่จะใช้ในการเผยแผ่ธรรมะหรือว่าเราจะใช้สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะยิ่งหลายๆท่านเป็น ผู้นำแสงสว่างของโลกเนี่ยที่ใช้สื่อออนไลน์ในการที่นำธรรมะไปสู่ใจของมหาชนให้เข้าใจเรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการจะให้มนุษย์เนี่ยได้รับทราบ เราก็ถือว่าเราใช้หลายๆทางในการที่จะนำธรรมะเข้าสู่ใจของ มนุษย์ เนี่ยนะดังนั้นพอมาพูดแบบนี้เสร็จหลวงพี่ได้มาอ่านจนถึงตรงนี้แล้วก็เลยโอ้โห สิ่งที่เขาบอกว่าพระธรรมเนี่ยเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลทันสมัยอยู่เสมอไม่ว่าจะพูดในตอนไหนเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆนะหลักการที่ให้ไว้ตั้งแต่ 2,600 ปีก่อน มาจนถึงวันนี้ก็ยังใช้ได้ เหมือนเดิม ย้อนกลับไปในเหตุการณ์เมื่อ 9 เดือนหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง ตรัสรู้ธรรมแล้ว ในวันเพ็ญกลางเดือน 3 ครั้งแรกเนี่ยนะที่ว่ามีการรวมตัวกันที่ชื่อว่าจาตุรงคสันนิบาตแต่ก็ไม่ขอเจาะลงรายละเอียดตรงนี้ละกันนะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีพระอรหันต์ 1,250 รูปเข้ามาประชุมรวมกันโดยไม่ได้นัดหมายเป็นพระอรหันต์แบบนี้แหละแต่อยากจะให้มามองถึงภาพ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์อยากจะให้ พระอรหันต์ชุดนั้นเข้าใจ ให้พวกเราได้รับทราบกันในวันนี้นะเนื่องในฐานะของวัน มาฆบูชาเนื่องในฐานะของวันสัปดาห์แห่งมาฆบูชาเนี่ย การที่เราเองเป็นพุทธศาสนิกชนมาจนถึงวันนี้ได้ก็เพราะว่า ปู่ย่าตายายของเรานั้นได้ส่งต่อ ความรู้คำสอนมาให้พวกเราบรรพชนหลายๆท่านรวมถึง พระอาจารย์ทุกๆรูปนะต้องใช้คำนี้ที่รักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาให้เราจนถึงวันนี้ คำสอนต่างๆเหล่านี้ เป็นไปให้ผู้ที่ศึกษานั้นสามารถที่จะหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารเข้าไปสู่ ไม่ใช่เข้าหรอกข้ามไปสู่ฝั่งแห่ง พระนิพพานได้ที่ใช้คำว่าข้ามไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานได้เนื่องจากว่าสังสารวัฏที่มนุษย์ติดต้องหลงวนเวียนอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนกับ เรือนจำใหญ่ๆขังสรรพสัตว์อยู่จนติดหมุนวนเกิดตายเกิดตายอยู่กันแบบนี้นะแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นกันสักทีแต่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงให้ วิธีที่จะแหกคุกถ้าจะใช้แบบคำแบบอธิบายแล้วก็เข้าใจกันง่ายๆคือแหกคุกออกจากวัฏฏะสงสาร ข้ามไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานซึ่งถือว่าเป็นแหล่งที่ เป็นบรมสุขหรือสุขแบบสุดยอดนะเพราะว่าจะตรงข้ามกับวัฏฏะสงสารแห่งนี้ซึ่งเป็นแหล่ง แห่งทุกข์ นี่ก็เป็นหลักการของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่จะทำ แบบนั้นได้นั้นแต่จะข้าม ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานได้นั้น ใจของมนุษย์ต้องเข้าใจสภาวะแห่งความเป็นไปในวัฏฏะสงสารนี้ อย่างแท้จริง ถึงจะสามารถปลดล็อกพันธนาการถ้าเกิดว่าใช้แบบศัพท์แบบทันสมัยนิดนึงก็คือว่าเข้าใจโค้ดแล้วก็แก้โค้ดที่เขาเขียนล็อกไว้ได้เนี่ยนะทำให้เราเองเนี่ยปลดล็อกแล้วก็เป็นอิสระเป็น จาก การควบคุมของ พยามารถ้าว่าโดยหลักการมันก็เป็นแบบนี้แต่จะข้ามไปได้ยังไงก็ต้องถือว่าใช้ หลักที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้ไว้แล้วก็สรุปอยู่ในโอวาทปาติโมกข์ซึ่งถ้ากล่าวขึ้นมาแล้วทุกๆคนหลวงพี่เชื่อว่าจำได้กันหมดนะหลวงพี่เองเห็นบทสรุปคำสอนนี้ตอนเด็กๆพ่อเนี่ยติดสติกเกอร์เนี่ยนะมันเป็นสติกเกอร์ที่หลวงพี่เคยเห็นเนี่ยรวมถึงเป็นผ้ายันต์ด้วยติดไว้ที่หน้ารถนะครับรถไปที่ไหนก็จะเห็นสติกเกอร์นี่แหละเขียนว่า คือถ้าเรานึกภาพเนี่ยหลายๆคนคงจะเห็นภาพนี้เป็นสติกเกอร์ที่เป็นรูปพระพุทธรูปเป็นทรงแบบเนี้ยแต่เขียนว่า ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ใส นี่ก็คือบทสรุปที่ถือว่าเป็นหลักการซึ่งพุทธศาสนิกชนทุกๆคนต้องทราบ แล้วก็ถือกันว่า3คำเนี่ยนะละชั่ว ทำดี ทำใจให้ใสนี้ที่ว่ามาในโอวาทปาติโมกข์นี้ เป็นหลักการที่เราต้องจำและก็ถือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาแต่ในธรรมจักรกัปปะวัตตนสูตรที่เกริ่นไว้ในเบื้องต้นนั้นเป็นเหมือนธรรมนูญ เป็นบทใหญ่ ดังนั้นก็ธรรมะนี่จะเชื่อมกัน ธรรมะก็จะสัมพันธ์กันเราในฐานะของความเป็นพุทธศาสนิกชนต้องเข้าใจกันตรงนี้ก่อน แต่เรื่องที่อยากจะมาพูดในวันนี้นะให้พวกเราได้เข้าใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ถ้าหาก ปราศจาก พระอรหันต์ที่ตั้งใจจะทำหน้าที่เผยแผ่หรือว่า เอาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วนั้น มาบอกมากล่าวมาให้ชาวโลกได้รู้เนี่ยถ้าปราศจากพระอรหันต์เหล่านั้นแล้วหรือแม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไม่อยากจะสอน ก็จากความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็กลายเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไปเลยเนี่ยนะแต่ว่า พระพุทธองค์ทรงมีพระเมตตาอย่างยิ่งต่อสรรพสัตว์ ปรารถนาอยากจะให้สรรพสัตว์ได้รู้จักเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ ไปได้เนี่ยแล้วก็ส่งต่อความรู้นั้นไปยังพระอรหันต์ชุดแรก พระอรหันต์ชุดแรกก็ส่งต่อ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 กันมาผ่านครูบาอาจารย์หลายหลายรุ่น 2,600 กว่าปี มาจนถึงวันนี้เนี่ยนะเราเองเนี่ยต้องถือว่ามีบุญมากๆดังนั้นอยากจะให้พวกเรามองอย่างนี้ว่า ถ้าปราศจากนักเผยแผ่ เราเองก็คงจะไม่ได้รับ อานิสงส์แห่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทำให้เราเองนั้นมีความสุข มีความเจริญอย่างเช่นเป็นอยู่ในทุกๆวันนี้ขอถามกันนิดหนึ่งแล้วกันนะว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ในเส้นทางแห่งการทำบุญทำความดีสร้างบารมีแบบนี้เนี่ยเรามีความสุขกันบ้างอยู่หรือเปล่า ถ้าเรามีความสุขในเส้นทางตรงนี้ความสุขที่ได้ฝึกตัวตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านคำสอนของพระอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยนะถ้าเรามีความสุขพิมพ์หนึ่งมาบอกหลวงพี่หน่อยแล้วกันนะจะได้รู้ว่า เราเองได้รับความสุข จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราเองได้รับความสุขตรงนี้โอ้โหพิมพ์กันมาแล้วอนุโมทนาบุญด้วยเนาะความสุขตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่ว่าเราสามารถจะส่งต่อได้ดังนั้น ถ้าปราศจากนักเผยแผ่พระศาสนาเราเองก็คงจะไม่ได้รับความสุขแบบนี้อายุของพระพุทธศาสนาตราบใดที่มีคนที่คิดจะทำหน้าที่เผยแผ่อยู่เนี่ยพระพุทธศาสนาก็ยังเดินหน้าต่อ ไปได้ เราเองหลายๆท่านแม้จะเป็นเพศหญิงนะไม่สามารถที่จะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาในตอนนี้แต่เราเองก็สามารถที่จะ ส่งต่อความรู้ความดีตรงนี้ไปยังผู้อื่น บุคคลที่เรารักได้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือทำหน้าที่เผยแผ่ตรงนี้แหละแต่สิ่งที่อยากจะให้พวกเรารู้ อยู่ในใจก่อนที่จะไปทำหน้าที่เผยแผ่นั้นเพื่อที่จะได้ขยายตรงนี้นะเนื่องจากว่าถ้าจะพูดถึงในเรื่องของ หลักธรรม หลวงพี่เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีพระอาจารย์รูปอื่นมาช่วยขยายความตรงนี้แต่หลวงพี่อยากจะให้ภาพ ในใจของผู้ที่ว่าอยากจะทำหน้าที่เป็นนักเผยแผ่ขึ้นมาก็คือเอาความรู้ เอาความดีไปส่งต่อไปยังผู้อื่นแล้วเขาเองก็จะได้รับความสุขแม้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร แต่ก็ยังมีความสุขอยู่ได้ตรงนี้แหละหลวงพี่ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันความรู้ตรงนี้ให้กับพวกเรา อย่างแรกถ้าเรามองกลับไปในปี 2000 ไม่ใช่ปี 2000 นะย้อนกลับไป 2,600 กว่าปีก่อน ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่นั้นและโดยเฉพาะในคืนวันมาฆบูชานั้น พระองค์ทรงให้โอวาทปาติโมกข์ภาพ ที่นักเผยแผ่ต้องทราบ บางคนนี่เคยตั้งคำถามนะว่า ทั้งหมดก็เป็นพระอรหันต์ แล้วทำไมจะต้องมาให้ภาพ ต่างๆเหล่านั้นด้วยก็เนื่องจากว่าทราบดีกันอยู่แล้ว ในเหตุการณ์ตรงนี้หลวงพี่ก็พยายามตรองนะว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงทรงต้องมอบหลักเกณฑ์หลักการตรงนี้ให้กับ พระอรหันต์ชุดนี้ไว้ด้วยก็ต้องบอกว่าตรงนี้ถือว่าเป็นความชาญฉลาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นเดียวกันนะว่า พระองค์เนี่ยทรงเป็นพระสัพพัญญูก็คือทรงรู้ทุกๆอย่าง ทรงรู้ว่ากาลเวลาผ่านไปแล้ว คนเนี่ยยิ่งยุคสมัยผ่านไปเขามักจะถามถึงหลักเกณฑ์หลักการวิธีการที่จะต้องใช้แล้วก็จุดมุ่งหมายสูงสุดของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือสิ่งที่คนสงสัยแล้วก็เกิดใครได้ไปไล่ดูไล่อ่านแล้วก็ศึกษารับฟังอยู่ตรงนี้ เราก็คงจะเห็นแล้วละว่า คนก็ตั้งสมมุติฐานตรงนี้แม้ว่าบางครั้งบางทีเนี่ย ด้วยความไม่รู้เขาจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็ตามแต่ถึงวันนี้ มนุษย์ ก็ยังมีความสงสัยในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แต่บางครั้งบางที บุคคลที่สงสัยนั้นถ้าเจอ คนที่ได้ศึกษามาแล้ว แล้วก็ช่วงเวลาที่จะต้องมาพูดคุยกันเนี่ยสมมติว่าไปนั่งเจอกันบนรถเมล์บนรถไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเรามีเวลาที่จะพูดคุยกันสักแป๊บหนึ่งหรือขึ้นบนเครื่องบินเนี่ย จะทำอย่างไรถึงจะสามารถสรุป แล้วก็บอกกล่าวให้พวกเขาได้ทราบว่าคำสอนของพระองค์เนี่ยมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ในระยะเวลา อันสั้นเนี่ย โอวาทปาติโมกข์นั้นถือว่าเป็นบทสรุปคำสอนที่ดีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะว่าถ้าถามถึง ความสำคัญของโอวาทปาติโมกข์ก็เหลือแค่ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ใสนี่เป็นหลักการที่เราสามารถจะบอกกับใครก็ได้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ เราเองต้องทำและทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วจะได้อะไร ได้เคลียร์ได้เดินได้ก้าวไปอยู่เส้นทางที่จะนำพวกเราเนี่ยไปสู่ พระ นิพพานนี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถจะพูดไปคุยกับ บุคคลคนอื่นได้ ทีนี้ย้อนกลับมานะว่าภาพในใจที่เราต้องมีหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าท่านสอน บทธรรมบทนี้ก็เพื่อให้เราเองนั้น ได้รับ ความเมตตาจากพระองค์ที่ปรารถนาอยากจะให้พวกเราพ้นทุกข์เนี่ยนี่ถือว่าเราได้สัมผัส กับความรักที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้นถ้าเราจะเป็นนักเผยแผ่ เราจะเอาคำสอนนี้ส่งต่อไปยังหมู่ญาติของเราไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะต้องเริ่มต้นที่มีภาพในใจแบบนี้ก่อนก็คือต้องทำหน้าที่นั้นด้วยความรักนี่เป็นอย่างแรกที่เราเองจำเป็นจะต้องมีในใจ อย่างที่สองที่เราเองจำเป็นจะต้องมีอยู่ในใจเช่นเดียวกันก็คือเราต้องเข้าใจก่อน ว่า หนทางตรงนี้ ชีวิตจะดีขึ้นได้อย่างไรอย่างเช่นว่าละชั่วเนี่ย เราไม่ทำชั่ว สิ่งที่เราเองไม่ทำชั่วนั้นผลอะไรที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเราบ้างก็ต้องบอกว่าพอละชั่วเสร็จปุ๊บ ใจของเรานั้นจะไม่ถูกตัวเราเองนั้นทำร้ายเริ่มต้นจากใจก่อนนะส่วนร่างกาย จะเป็นอะไรยังไงค่อยว่ากันตามแต่ระดับที่กิเลสจะล่อให้พวกเราไปทำแต่ถ้าเมื่อไหร่เราละ เนื่องจากที่แรกเนี่ยมนุษย์เกิดมาพร้อมกับกิเลสอาจจะเคยผิดพลั้งพลาดไปทำอะไรที่ไม่ดีเอาไว้แต่พอเรามารู้แล้วเนี่ยว่าหนทางแห่งความดีทำแบบนี้เราละ เราทิ้งในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเหล่านั้นออกไปตรงนี้ถือว่าละชั่วละชั่วเสร็จปุ๊บ เราไม่ทำร้ายตัวเองนี่เป็นอย่างแรกนะและในขณะเดียวกันก็ เราเองก็ไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วก็มาในข้อที่สองที่บอกมาตาม หัวใจของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะละชั่วเสร็จมาทำดี ทำดีตรงนี้เป็นยังไง ทำดีตรงนี้ก็คือเพิ่มพูนประโยชน์ ให้กับตัวของเราเองนั้นให้เกิดประโยชน์มากขึ้นไล่ตั้งแต่ใจนะมีความสุขทำความดีแล้วใจเบา มองคนอื่นที่ทำความดีแล้วชื่นชมอนุโมทนาก็ใจเบาใจฟูขึ้นมาเลย นี่ เป็นประโยชน์ต่อตัวเราแล้วยังไม่พอถ้าเราทำดีซึ่งเกี่ยวเนื่องกับผู้อื่น เอาไม่ต้องอะไรมากนะเอาขนมไปให้อาหารปลา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาไปเลี้ยงอาหารในบ้านพักคนชรา หรือว่าจะให้ดีไปมากกว่านั้นก็คือถวายสังฆทาน เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาเนี่ย เราเองก็สามารถจะอัปเกรดสร้างประโยชน์ให้ดีนอกจากว่าตัวเองจะได้ประโยชน์แล้ว บุคคลอื่นก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราทำดีนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็นี่มันเป็นอานิสงส์อย่างที่สองนะละชั่วละชั่วก็คือว่าเราไม่ทำร้ายตัวเราและในขณะเดียวกันก็ไม่ทำร้ายผู้อื่นทั้งความคิด คำพูดการกระทำจากนั้นก็มาทำดีทำดีเสร็จเป็นยังไงเอ่ยเกิดประโยชน์กับตัวเราใจฟูใจเบา แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยถ้าเกิดว่าการทำความดีนั้นๆเราได้เกี่ยวเนื่องกับผู้อื่นแต่ในความเป็นจริงแล้วแม้เราทำความดีกับตัวเราเองเราอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเช่นว่าเศรษฐีที่นั่งฟังหลวงพี่อยู่ตรงนี้ทุกๆท่านเนี่ยนะพออารมณ์ดีกันไปแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยใจของเราก็ดีแค่นี้เวลาเราใช้ชีวิตยิ้มแย้มแจ่มใสคนเห็นใบหน้าของเราก็ เรามีความสุขไม่ไปทำอะไรที่จะเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่น ประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับผู้อื่นแล้วโดยทันที และข้อสุดท้ายทำใจให้ใสเนี่ยเมื่อไหร่ที่ทำใจให้ใสเนี่ยมันฟ้องว่าเราเองนั้นผ่านขั้นตอนแห่งการทำความดีมาในระดับหนึ่ง แล้วได้รู้จักการรักษาสติดึงใจกลับมาไว้ในตัวของเราทำให้เราเองนั้น มีความสุขมีความเบิกบาน สดชื่นนะนี่ก็คือกลไกที่ต้องถือว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาที่ถือกันที่คนทั่วๆไปเขาพูดกันไว้ถ้า ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยใจใสขึ้นไปเรื่อยๆก็อยากที่จะทำดีมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วความไม่ดีที่ต้องถือว่าเป็นเบื้องต้นอันมีกิเลสเป็นตัวชักนำชักพาให้เราไปทำเนี่ยนะเราเองก็จะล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 ะไปเรื่อยๆจนเกิดประโยชน์กับ ตัวเราขึ้นมามากๆเลยดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องเข้าใจ จากอันดับแรกเนี่ย มีความรักแล้วก็ปรารถนาดีต่อชาวโลก อย่างที่สองมีความเข้าใจในสิ่งที่เราจะเอาไปหยิบยื่นให้กับคนอื่นจะขายสินค้านี่เราเองก็ต้องมาเข้าใจในตัวสินค้าเนี่ยนะจุดแข็งข้อดีรวมถึงจุดอ่อนที่พอจะมีได้อันนี้พูดถึงในสินค้าแต่ พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องราวเป็นสิ่งที่เราหยิบยื่นให้กับผู้อื่นแล้วไม่มีโทษเลยแม้แต่นิดหนึ่งนะขอเพียงแต่ว่าเอาไปใช้ได้อย่าง ถูกต้องตาม กรอบ ตามวิธีตามหลักการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้ไว้นี่ก็คือภาพอีกอันหนึ่งซึ่งในใจเราต้องมีแล้วอีกอันหนึ่งซึ่งจะต้องมีอยู่ในใจเช่นเดียวกันว่า ในเรื่องที่เราจะต้องเอาความดีไปให้กับผู้อื่นนั้น เหมือนในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้หลักการกันเอาไว้แล้ว การที่พระองค์ทรงทำหน้าที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เราอาจจะทราบดีกันอยู่ว่าพระองค์ทรงศึกษาวิชาครู ใช้เวลาอยู่4อสงไขยแสนมหากัป หาวิธีที่จะ เรียนรู้ วิชาของครูก็คือเอาความรู้ที่ตัวเองมีนั้นส่งต่อไปยังผู้อื่นเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะเข้าใจในคุณสมบัติของสิ่งที่เราจะเอาไปให้ เสร็จแล้ว มาพูดถึงส่วนที่3คือทักษะ ที่เราเองจำเป็นจะต้องฝึกเพิ่มพูนกันขึ้นมาเนี่ยพระอรหันต์ชุดนั้นที่ไปทำหน้าที่เผยแผ่เนี่ยนะต้องบอกว่ามีธรรม มีคุณวิเศษ อยู่ชุดหนึ่ง ที่เราเองจำเป็นจะต้องรู้ไว้แล้วก็อยากจะให้พวกเราทุกๆคนมีแม้แต่ตัวหลวงพี่เองนี่ก็อยากมี ทำข้อนี้อยู่เช่นเดียวกันนะทำชุดนี้ชื่อว่า ปฏิสัมภิทาญาณ4อย่างมันประกอบด้วยอะไรบ้างก็จะพูดในภาษาที่ฟังได้ง่ายๆก็แล้วกันนะเราเองจะได้ภาพ ของนักเผยแผ่คนเอาไว้ในใจนอกจากมีความรักแล้ว ในสรรพสัตว์คือปรารถนาดีอย่าเอาสิ่งดีๆไปให้เขาแล้ว2เข้าใจในสิ่งดีๆหรือว่าธรรมะนั้นๆที่จะเอาไปให้ พวกเขาว่าได้ไปแล้วเนี่ยจะเกิดความสุขกับชีวิตของตัวเองได้อย่างไรเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะไม่ทำร้ายตัวเองเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นแล้วก็ทำให้ใจของผู้นั้น ใสบริสุทธิ์ยิ่งๆขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มา ข้อสุดท้ายที่มาตรงนี้คือจำเป็นจะต้องมี ปฏิสัมภิทาญาณสี่คือมีทักษะ ในการส่งต่อความรู้แล้วก็ความดีประกอบไปด้วยอะไรบ้าง1ประกอบไปด้วยรู้เรื่องราว ต่างๆอย่างแท้จริงเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเข้าใจเสร็จรู้เรื่องราวในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ข้อที่2เข้าใจหลักการของสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างจริงนะ คือต้องรู้จริงๆและเข้าใจหลักการตรงนั้นจริงๆแล้วก็ข้อ3มีทักษะในการสื่อสารเชี่ยวชาญในการใช้หลักภาษาหรือว่าทักษะในการใช้อุปกรณ์อะไรก็ตามแต่ในยุคนี้สมัยนี้สื่อโซเชียลก็ใช้กันไป และข้อสุดท้ายก็คือว่าเมื่อเจอคนที่ไม่ค่อยเข้าใจสอบถามอะไรขึ้นมาก็มีปฏิภาณ ในการตอบคำถามกับพวกเขาเหล่านั้นถ้าภาพของ ผู้ที่เป็นนักเผยแผ่มี3ข้อนี้ในใจเนี่ยนะ เราเองสามารถที่เป็นนักเผยแผ่ที่ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีไม่ใช่เฉพาะจะเอา ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเข้าไปสู่ใจของมหาชนได้แต่ ไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตามแต่เราสามารถจะบอกกล่าวแล้วก็เอาไปหยิบยื่นให้กับบุคคลที่เราเองรักและก็ปรารถนาดีต่อเขาได้ ดังนั้นภาพในใจของนักเผยแผ่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะให้พวกเราเนี่ยเป็นกันเนี่ยนะอย่างแรก เราต้องมีความปรารถนาดีต่อชาวโลกที่เขาทุกข์อยู่ ชาวโลกทุกๆคนทุกข์หมดแม้เราเองก็ทุกข์แต่เราพอทราบแล้วว่าจะทำอย่างไรถึงจะพ้นทุกข์ได้ต้องเริ่มจากใจแบบนี้ก่อนนะจากนั้นก็คือ ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราจะเอาไปให้เขานั้นต้องเข้าใจว่ามันเกิดประโยชน์กับผู้นั้น บุคคลอื่นนั้นอย่างไร ถ้าเราจะพูดแบบนี้ได้ประโยชน์นั้นต้องเกิดกับตัวเราก่อนอย่างที่พิมพ์มาบอกหลวงพี่เมื่อกี้เนี่ยนะพิมพ์หนึ่งมาเกิดความสุขกับตัวเราจริงๆแล้วก็ต้องถามตัวเราว่าความสุขที่ว่านั้น สุขแค่ไหน สุขอย่างไรนี่ก็คือสิ่งที่เราเองสามารถที่จะ ทำได้สรุปเองได้พอเราเข้าใจเสร็จแล้วมาส่วนที่3ฝึกทักษะในการเผยแผ่ ฝึกทักษะในการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรนี่ก็คือเรื่องราวที่นักเผยแผ่ทั้งหลายต้องเข้าใจ พระพุทธองค์ทรงใช้เวลา4อสงไขยแสนมหากัป ฝึกวิชาต่างๆเหล่านี้ พระอรหันต์ไม่ใช่ทุกๆรูปนะที่จะมีปฏิสัมภิทาญาณเนี่ยเราเองต้องฝึกขึ้นมาในยุคนี้สมัยนี้สามารถใช้ได้หลายอย่างนะ ช่องทางกลุ่มไลน์ของที่บ้านของเพื่อนของฝูงแบบเนี้ย แต่ว่าทักษะในการนำเสนอนี่ต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีๆก็ ส่งธรรมะเข้าไปเลยแบบเนี้ยเราเองก็ต้อง มีเรียกว่ามีศิลปะในการสื่อสารในระดับหนึ่งแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ฝึกได้ทั้งสิ้นแหละเริ่มต้นด้วยใจของเราว่าอยากจะให้จริงหรือเปล่า เห็นประโยชน์ในสิ่งนั้นจริงหรือเปล่าจากนั้นมาฝึกทักษะในการให้3อย่างนี้ท่านนักเผยแผ่คนใดมีในใจเนี่ยนะรับรองได้เลยว่าฉลุยนะการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรในเส้นทางแห่งการสร้างความดีของเรานี้รับรองว่าทำได้อย่างดีแล้วเราก็จะปลื้มมีความสุขตลอดเส้นทางดังนั้นเนี่ย วันมาฆบูชา ถ้าบอกว่าจะเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหัวใจของพระพุทธศาสนาให้กับ มหาชนให้กับโลกไว้ก็ไม่ผิดมากนักแต่อีกอย่างที่อยากจะให้พวกเรามีอยู่ในใจก็คือว่า วันนั้น เป็นวันที่รวมนักเผยแผ่ชุดแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระองค์ก็ทรงใช้ พระอรหันต์ชุดนั้นแหละ นำธรรมะ ปล่อยสู่เนี่ยนะโลก ส่งต่อจากตอนนั้น 2,600 กว่าปีมาจนถึงพวกเราในวันนี้ดังนั้น ช่วยกันนึกนะระลึกนึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระคุณของพระอรหันต์ทุกๆรูปที่ทำหน้าที่เผยแผ่ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ตั้งใจเอาธรรมะส่งต่อมาจนถึงใจของพวกเราในวันนี้แล้วก็ช่วยกันเนาะทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธธรรมกันต่อไปทุกทาง ทั้งตัวเราเอง ทั้งสื่อโซเชียลหรือบางคนมีฝีมือจะเขียนหนังสือเขียนไปเลยนะทำอะไรก็ได้เหมือนดังที่พระพุทธองค์ทรงให้นโยบายไว้กับนักเผยแผ่ ชุดแรกของโลกว่าเธอจงไปคนเดียวหลายๆทางคือคนเดียวทำหลายๆวิธีที่เราทำได้อย่าไป ทางเดียวหลายๆคนแต่ว่า ช่วยกันระดมสมองก็ไม่เป็นไรนะช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วก็จะช่วยกันนำเอาพระพุทธศาสนาสู่ใจ ของมหาชนได้ดังนั้นทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่หลวงพี่เอามาฝากพวกเราในวัน ที่ว่าเป็นช่วงของการระลึกนึกถึงความสำคัญของวันมาฆบูชาวันนี้ก็เลยให้ภาพในใจที่นักเผยแผ่จะต้องมีคือ 1. มีความรักและปรารถนาดีต่อชาวโลก 2. เอาสิ่งที่มีประโยชน์หยิบยื่นให้กับพวกเขา 3. ฝึกทักษะในการนำเสนอในการสื่อสารในการส่งต่อความรู้และความดีกันต่อไปก็ขอให้ทุกๆท่านที่นั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งๆขึ้นไปในเส้นทางตรงนี้นะหยิบจับอะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาให้ได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลายมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพสามารถจะชักชวนผู้คนมาสร้างความดีในเส้นทางนี้ได้โดยง่ายและเมื่อไหร่ที่ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรมขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพรนะ